ฉันเอาสร้อยกับพระมาขาย
สามแสนโอเคไหม
สามแสน เออ โอเค แต่ฉันขอเป็นเงินสดนะ แต่ฉันจะทยอยเอามาขายให้อีก
รอแป๊บ
ป้า
อะไร
ขโมยพระคุณท่านมาขายแบบนี้จะไม่เป็นไรจริงๆหรอ
โอ้ยกลัวอะไรเขาตายไปหมดบ้านแล้วไม่มีใครก็รู้เรื่องหรอก เออ
แน่ใจเหรอคะว่าตายไปหมดแล้ว
คุณเมย์ นี่คุณเมย์ยัง
ใช่ค่ะเมย์ยังไม่ตาย ก็เลยทันได้มาเห็นป้าเอาของเมย์มาขายเนี่ยแหละค่ะ
เออ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ผมว่าคุณแจ้งความได้เลยนะ
อืม
คุณเมย์อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ เออป้าขอโทษแล้วป้าจะไม่ทำอย่างนี้อีก แต่ถ้าป้ารู้ว่าคุณเมย์ยังไม่ตายป้าคงไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ
ป้าแน่ใจเหรอคะว่าถ้าป้ารู้ว่าเมย์ยังมีชีวิตอยู่ คนโลภคนเห็นแก่เงินอย่างป้า จะไม่หักหลังเมย์
ค่ะ
งั้นถ้าป้าไม่อยากติดคุก ป้าก็ต้องทำอะไรบางอย่างให้เมย์
ทำอะไรเหรอคะ
ขุดพบศพทายาทคนสุดท้ายของ เค เอ็ม House ถูกฝังร่วมกับศพอื่นๆนับห้าศพ ตำรวจรีบเร่งสืบคดี
ได้แค่นั้นเองเหรอ เดี๋ยวโทรไปใหม่แล้วกัน
ว่าไงบ้าง
สรุปว่าไอ้ของที่แม่บ้านพวกเรากลับมา รวมกันแล้วขายได้ไม่เกินเจ็ดล้านเอง ซึ่งมันก็ไม่พอกับ ตัวตนใหม่ของเราสองคน
ถ้าอยากได้ตัวตนใหม่ก็ห้าล้านต่อคน
จะบ้า ห้าล้านเนี่ยนะ
ความผิดที่คุณทำไว้ที่เนี่ยมันก็ทำให้คุณอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ เพราะถ้าถูกจับได้คุณก็ติดคุก แต่ถ้าคุณได้ตัวตนใหม่ก็เหมือนคุณได้ชีวิตใหม่คุณจะหนีไปไหนก็ได้เอาไง
ติดต่อมาอีกทีแล้วกัน
แล้วฉันว่าตอนนี้เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เพราะว่าตำรวจเจอศพที่เราฝังเอาไว้ แล้วนายกำลังจะกลายเป็นผู้ต้องหา เรามีเวลาไม่มากแล้วนะ
คุณเอาตัวตนใหม่ไปแล้วกัน เดี๋ยวผมหนีเอง
แต่นายจะกลายเป็นอาชญากรไปทั้งชีวิตนะ
ต่างอะไรกับตอนนี้
ไม่อะ เอาอย่างนี้ นายเอาเงินทั้งหมดไปซื้อตัวตนใหม่ แล้วนายก็แบ่งส่วนเอาไว้ เอาเอาไว้ใช้เท่าที่นายจำเป็น เผื่อว่านายได้ ได้สร้างชีวิตใหม่ ได้มีชีวิตใหม่
แต่เราสองคนก็ไม่ได้ไปด้วยกันอยู่ดีไง
ฉันคือคนที่ทำให้ชีวิตนายต้องเป็นแบบนี้
ไม่ใช่หรอก
เชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะฉันเห็นมาหมดแล้ว นายต้องผิดหวังต้องเสียใจต้องติดคุก สุดท้ายนายต้องตาย เพราะฉัน ตอนนี้นายกำลังจะเป็นอาชญากรนายจะต้องเหมือนหนีหัวซุกหัวซุนก็เป็นเพราะฉันอีก เชื่อฉันเถอะนะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน ที่ฉันไม่ไปกับนาย ไม่ใช่ว่าฉันกลัว ว่านายจะทำให้ฉันผิดหวัง แต่ฉันต่างหาก ฉันกลัวว่าฉันจะเป็นคนที่ทำให้นายต้องเป็นอะไรไป ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
อยู่กับเขาเถอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น เธอก็ยังมีอำนาจของนาฬิกาอยู่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เธอก็แค่ฆ่าใครสักคน และไปหาเขาในไทม์ไลน์ที่เหลือสิ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่ฉันใช้นาฬิกานี่ แล้วฉันจะใช้มันกลับบ้าน
แล้วเธอคิดจะฆ่าใครล่ะ
นี่คุณกำลังบังคับให้ฉันฆ่าคนงั้นเหรอ
มนุษย์ทุกคน มีชะตากรรมเป็นของตัวเองและนี่ก็คือชะตากรรมของเธอ
นี่คือคำตอบงั้นเหรอ
เธอก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ ว่าเธอไม่มีทางเลือก นอกจากต้องฆ่าคนต่อไป
ทุกอย่างนี่เป็นฝีมือของแกใช่ไหม เอาทุกอย่างของฉันกลับคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ล่าสุดมีหลักฐานเพิ่มเติมนะคะเป็นคลิปเสียงของนางสาวแก้วตาซึ่งคาดว่าน่าจะมีส่วนในการจ้างวานฆ่านางสาวเมลานี